เห็นบ่หั่นนะ สังเกตเบิ่งมัน เห็นมันเลย เคยเห็นบ่โอ้บ่บ่บอกตรงไม้เดี๋ยวมันสิมันสิมันมันสิเจ็บหาย
ไม้หยัง
ว่าไม้ไผ่ไม้นี่เขาเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไม้ไผ่สังไผ่อย่างหลักธรรมดา
เป็นหยัง
โอ้ไม้สังไผ่
อ๋อ ก็เว้าให้ฟังโลดมันสิ
เอาก็ไม้ ไม้สังไผ่โอ้ใส่ละ
เออ เอาเว้าให้ฟังตั่ว
เอาถือไว้
ไม้สร้างไผ่นี่คืออิหยังเว้าให้
เอาก็ไม้ไผ่สังไผ่เฮานี่ล่ะธรรมดา
เอ้า ก็ต้อง ก็เว้าให้ฟังแหน่
บ่บ่มันสิมันสินั่นมันมีก่อเดียว
อ๋อ อยู่หม้องอื่นก็มี บ้านผมก็หลายคือกัน
คนละอย่างอะวะ
เอ้า อิหยังคืออยู่จั่งซี้
มันจังสิตัวนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ มันบ่อยู่เทิงโคกเด้บ่อันนั้นเด้ ยามนั่นมันโอ้มัน หน้าฝนสิเห็นคักมันสิขึ้นมาบักหลายเลยสิ
อ๋อ
มันมีคุณคือว่าไอ้นั่น ว่าค้าขาย
โอ
สนีอิหยังก็
้
เป็นสนีไอ้หยังก็มหานิยมค้าขายนะ
อ๋อ
อืม
คือรู้จักบัดทีนี้ว่ามันอยู่หม้องนี้
อืมเพิ่นบอกมาเอาหม้องใดก็สิหม้องหั้นตัว
โอ้ อันนี้ปู่บอกมาแม่นบ่นี่ เอาบ๊วยแต่เขี่ยก็ได้โลด
เอาเจ้าหาเห็นบ่ซั่นหามึงเอา
อ๋อ
<laughs> เอาเจ้าเห็นว่านั่นเอา หามึงดูเอาหามึงดูเอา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  หาดูเอา เห็นบ่
อืม
<laughs> มันสิเป็นแดงๆคือจังไอ้ นั่นแหละคือจังอันหยังก็ทองแดง
อันนี้แม่นบ่นี่
เห็นว่าเบิ่งดู
เอ้า เหี้ยซ้ำ
ต้องแข็งๆเด้
แม่นบ่
เออแม่นเอา เอาเจ้าเป็นบุญของเจ้าแล้วเจ้าเก็บได้
โอ
ตัวจะได้เลยขี้ตายบ่มีคนหาพ่อยังว่าบ่มีคนรู้ว่า
้
อยู่ไสอยู่ไสแน่ ห่วยมันบ่แม่นธรรมดาเด้
โอ้ย เอ้า ผมก็เคลียร์เล่นเล่นซื่อซื่อผมก็ได้อ๋อ
เอามันก็อยู่แถวนี่ล่ะถ้าอยู่เอาให้เจ้าไปหาลองมึงไปหาผู้เดียวต้องเอา
หือ
เดี๋ยวลองไปหาผู้เดียวดู เออหาเบิ่งดูเอา
โอ้ นี่ติ
เออเก็บเอาเพิ่น
เอ้า คือมีรูบัดทีนี้รูหยัง
เอาหู้คิดปมหู้อันนั้นธรรมดา บ่ได้เกี่ยวกันดอก นะมัน
เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าอยู่หม้องนี้ โอ้เขี้ยเขาหลงเด้อท่านผู้ชม
น่ะเบิ่งเอา
แล้วเขี้ยดำมันมีจักสีอยู่เนี่ยี
ส ดำนี่คือตัวเมีย สีแดงนี่คือตัวผู้ โอ้แต่ว่าสีดำหาอย่าง
โอ้สีดำว่าขนลุกเลยท่านผู้ชม
มันแค่มันแค่มันแค่สีดำมันจะเกิด
โอ้ขนลุกขนลุก
ก็ลังเทื่อก็ว่าเฮาตัวโอ้ยธรรมดาละพี่บ้ามาสิกับพี่บ้าก็โอ้ย
เขี้ยเขาหลงอีหลีตะเนี่ย
เอากับเปิดเบิ่งในยูทูบ
เอา
ตัว
เอา เอาคือมาได้พ้อตัวว่าที่นี่เอา
คือว่าอยากได้ซั่นน่ะคือว่าปู่บอกมาหาซั่น
โอ้นี่แหละครับปู่บอกมาหานี่แหละครับ
ปู่บอกมาหาก็ได้กันตัวนั้นก็มีแค่นี้ตัว
โอ้นี่ โอ้นี่เนาะ
อืม
จู้ซื้อกับขี่รถกลับมาโลดเนาะปู่เพิ่นบอกกลับมาเนาะ
อืมเก็บดีๆเก็บให้ดีๆ
เดี๋ยวเอาถุงใส่กันถุงใส่ดีๆแหน่
นั่นละ ไปเบิ่งในยูทูบบ้านเปิดโทรศัพท์นั่นเบิ่งเชื่อเขาหลง มันบ่มีต้นบ่ มีหยังไงเด้ มันบ่มีต้น แล้วก็บ่มีหยัง มันสิเกิดของมันเองสินะ
อืมเอาใส่จักเต็มถุงนี่ใส่เมียบ้านได้บ่เนี่ย
เราจะหาได้
<laughs>
เราจะเอาไปยังกระดอกกระเดีย
อ๋อ
ก็หาได้หลายก็ได้หลายอ๋อหาเอา
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ให้ลูกให้หลานเด้อนี่
เดี๋ยวมันคือทองแดง สิ่งแดงๆคือทองแดงอะไร
มันเกิดขึ้นมาได้จั่งใด
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เอ้า
มันเป็นเพิ่นว่ามันเป็นเส้นผมนางไม้ นางไม้หวีผมมันสีโลนลง ว่าจังสันเรื่องรองนิทานตัวหลานเนาะก็บ่ครับ
อืม
บ่บ่มีต้นบ่มีหยังบ่มีเงาบ่มี
อืม
นะ คือเฮ็ดกันนะ
อืม โอ้น่ะบ่มีต้นอีหลีเด้อเนาะ
<laughs> บ่บ่มีบ่มีบ่มี
แต่ว่าอยากได้สีดำแหม
สีดำก็หาเบิ่ง นี่
สีดำบ่ โอ้เป็นเส้นผม เอา โอ้แต่ว่า
หาเบิ่งหาเบิ่งเจ้าตาดีเจ้าได้รถ
แต่ว่าคันคันบ่อั่น มีผู้พามานี่บ่ เอาบ่เอาไปบ่ได้เดะมาผู้เดียวก็บ่กล้าเอาเดะนี่
นั่นล่ะสีดำ นั่นละ
โอ้พู้นน่ะเอา
น้อยหาบ่ได้มันโอ้ยอยากพูด
บ่บ่แม่นไอ้อันนี้ไม้แม่นบ่บ่แม่นไอ้ ดอกไม้แม่นบ่
มันดอกไม้ตายเดี๋ยวนี้ โอ้ยน้อง
แม่นบ่พ่อใหญ่
เอาเจ้ายางไปเรื่อยๆเอา เจ้ายางออกจากข่อยไปจักสิบเมตรทุกไป ไปสินั่งเบิ่งอยู่นี่เจ้าสิกลับมาหาข่อยได้บ่เหนียว
ฮะ
ย่างไปนี่
อ๋อถ้ามันหลงมันก็สิเฮ็ดจั่งใดก็สิออกได้บ่เนาะ
เอาข่อยสินั่งเบิ่งอยู่นี่นะ เนี่ย <laughs>
อืม
วันนี้ไปใส่ดอกที่นั่งเบิ่งอยู่ <laughs>
ข้อยย้านข้อยหลงป่าเนาะ
ลงตีเดี๋ยวนี้ผู้นึงก็นั่งเบิ่งอยู่
เออ โอ้เส้นผมนางไม้ว่าติ
อืมแม่น
สาธุแสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้ได้แน่เนาะเพิ่นให้ผมมาหาเนี่ย
อืม
โอ้เนาะครับ
อืมอืม
อ๋อเอามันขึ้นได้จั่งใดคือมาเงิดแท้
อืม
โอ
เอ้ามั้น
เนาะ
หน้าผมเตียนบ่คนแต่คนเฮาหวีผมมันก็ยังโลนเนาะ
อืม
นั่งไม้มันหวีผมมันก็สิโลนตัวโลนลงนี่แหล้วลงลงนี่แหล้ว
โอ้เส้นผมนางไม้ว่าติ
อืม <laughs>
เอาหาช่วยกันนะพ่อใหญ่
อืมโอ้ยมันสิหายากอยู่เนี่ยเอ้า <laughs> บัดมาหาใหม่เด้อบัดนี้เจ้ามาเจ้าหนามาหาใหม่หม้องเก่าเด้อบัดสิมีบ่
หือ
อืม
อืม
บ่สมมุติว่าเอาออกไปแล้วเจ้าหนามาหาใหม่บัดนี้มาหานี่ละสิพ้อบ่บัดนี้
อืม
ลองมึงเด้อ
ลองเบิ่งเนาะ
มาลองเบิ่งลองเบิ่งเจ้านานี่นะนี่นะมองนี่นะว่าซั่นเพิ่นเคยพาหาว่าซั่นเคยได้อยู่หม้องนี้ว่าซั่นเจ้านาก็มาหาเบิ่งอืมขอเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวมื้อแลงกันเสียนั่นเดี๋ยวโอ้ยบ่ทันนี่นั่นนี่เด้สีดำ
อืม อืม หือ เออเอาใส่ในถุงให้แหน่
อยากเอาไว้นั่นล่ะมาปนปนกันไปหั่นละตัวผู้ตัวแม่
อืม อ๋อมีตัวผู้
เขาว่าซั่นละ
มีตัวผู้ตัวแม่พร้อมเนาะ
ดำดำดำแม่แดงผู้เพิ่นว่า
เป็นรากไม้บ่รึเป็นอิหยัง
เป็นบ่มีหากไม้เป็นของมันอยู่เลยแหละล่ะ
อืม
เนี่ยนี่ดำ
อา
เป็นแบบว่าของมันเองของมันเป็นผมเพิ่นเพิ่นเฮ็ดยากสินะ
อืม
เห็นบ่เขามานี่สังเกตบ่โอ้แต่ก็มียุงหลายบ่
อืม
งานบ่ยุงยังเลยยุงก็ได้
อ๋อ
ในป่าทึบๆมันสิก็บ่มี
พู้นน่ะอ๋อ
เอาเก็บเอาเก็บเอาซ้ำซ่าอยู่นำแต่ก็น่าเจ้าเป็นจานผู้ใหญ่จานยังมียังเขามายังมันบ่กล้าเข้าบ่ต่อไป
อืม
เชื่อบักพี่บ้านี่บ่แล้วโอ้ยบ่ได้ย้านหยังมันยังเขามาหาปู่เนาะแม่นบ่ซั่น
โอ้ มีคนเข้ามาเอาคือกันแม่นบ่นี่เส้นผมนางไม้นี่
มันบ่มีคนรู้ดอกมาแล้วก็หาบ่พ้อคนดอก
โอ้มาก็
อยากได้ก็ต้องมาบอกบักนี่ล่ะหาให้ขอน้ำปู่ให้
อืม
ปู่ให้ก็ได้หาลางเทื่อก็บ่เห็น
โอ้เนาะเอา
บ่มันว่าสิได้ตลอดไปเด้
เอาคือแปลกแต่บัดผมมาแสดงว่าปู่เพิ่น
เพิ่นสิให้
เพิ่นอยากให้เนาะ
เพิ่นสิให้ก็ต้องบอกมาบ่ยากหรอกยามนั้นก็ถวายเพิ่นจัก
อืม
ฉะนั้นละ เพิ่นมักน้ำแต่น้ำปานะหั่นแหละ
อืม เพิ่นมักน้ำปะนะว่าติ
ก็จังซี่แล้วล่ะก็มาปัดประกวดให้เพิ่นจังซี่แล้ว
อืม
จังน้อยก็โอ้ยมาสามมื้อบ่ง่ายก็ยากน้ำหน้าเกลือ เอ้ยบ่ได้มา
อืม
มื้อนี้เป็นจังไดบ่ แต่เมื่อคืนพู้น <laughs> เอาเคลียร์ไปเคลียร์ไป มันจ้ามันบ่ทันคำ
อืม
ถ้าคำมาหน่อยบ่บ่เห็นนี่ มันน่าเพิ่นหายพร้อม มันบ่อยู่เลิกดอก ไม่เคลียร์ไปจังซี่มันก็เห็นแดงยิ่งครึ่งเลยดอก
อืม
แดงแดงคือจังอากาศอันเดียวกันกับอันลวดทองแดงมัน
อืม
นั่นล่ะ
โอ้คันเพิ่นให้เนาะ
แต่บ่หาฮอดตายก็บ่เห็น เอาอีหลีเด้ แม่นบ่ซั่น
อืม มันเป็นจั่งใดผมก็มาคือได้โลดเนาะ
อืมเอาเพิ่นให้ห่วย
อืม คือสร้างมาแปลกแท้เนาะ ได้พาคนเข้ามามีผู้บ่ได้มีบ่
บ่เคยไผพาไผเขามาจักเทื่อ มีแต่เขาบอกหาไปให้ ก็มาขอปู่ไปให้แหน่สินะ โอ้ยเขาบ่กล้าเขามาหรอก
อ๋อ
ซุมนั้น เขาจะได้ซุมแม่ค้าแม่หยังอยากได้เอาไป เขาเจ้าค้าขายนะ
อืม
ขอปู่มาให้แหน่จังซี้
โอ้
มาขอปู่ให้แหน่
มาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม
ค้าไปขายเขาว่า
โอ้นี่นะครับ
อืม บ่ได้เอาไป นั่นอันนี้ดอกเขาว่านะ อืม ไม่ได้แล้วเขาก็ น้ำปลาน้ำมาถวายเพิ่น
อ๋อ มีโชคมีลาภก็สิเอา
อืมแค่นั้นล่ะ
สิได้เข้ามาซื้อน้ำนั่นน้ำนี่มาถวายเพิ่นเนาะ
อืม
อืมโอ้นี่นี่ๆสีดำ
เดียว นั่นล่ะ
โอ
คิด้
สาธุสาธุ
เห็นแล้วบ่
สาธุ
เราก็เห็นบัดนี้เราก็เห็นเอา
สาธุสาธุ
เอามาเบิ่งดูล่ะแม่นแท้บ่ ดำปื้ดแล้วบ่
ดำปื๊ดเลย
นั่นล่ะ
สาธุ
อยากได้ตัวนี้บ่
โอ้ได้สีดำแล้วเด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งเอา
เอาพ่อ พ่อเราบ่
ยัง
ห่วย
สีเบิ่งสีดำอีกอยู่ โอ้สีดำนี่หายาก
มันบ่ยากอยู่นำกันแล้วเราบ่เห็นซื่อๆ มันบ่เห็นซื่อๆยามมื้อคืน แย่งไฟเบิ่งจังเห็นชัด
โอ้ต้องมาหายามมื้อคืนแม่นบ่
แม่น
สีดำเนี่ย
เอ้ยเครื่องสีดำสีแดงแย่งถือไฟเดี๋ยวเรามุ่งๆกัน แดงจึ้งเครื่องเนี่ยถ้าเพิ่นนั่น <laughs> ไหนมาบอกอย่างเงี้ยมันขึ้นว่าดังกล้องขนาด ซุ่มกายทางขี่รถแล่นดิ
อืม
<laughs>
อยู่นี่มีสีแดง
กินถูกกินเทียนวันวะโอ้ยทั้งเสียงเว้ากันแห้ง อืม ขี่รถแล่นเนี่ย
โอ้
พ่อเรา
มาหาสีดำซอยนะอยากได้สีดำไหม
โอ้ยจะใส่ก็มีเอาให้ไล่เส้นเราได้ล่ะ
มันสีแดงมันบ่แม่นสีดำ
แม่นบ่
อืม
แต่แล้วตาบ่อันดีวันไหนเด้ ดำพึดๆนั่นล่ะ แต่จริงมันบ่เป็นสีดำนะออกสีเขียวๆจังหน่อยเด้ มันสิเป็นสีเขียวๆไหม
อืมสีเป็นสีเขียวๆว่าติ
อืม มันจะออกสีเขียวด้วย นี่เด้ มันแม่นบ่ล่ะว่าสีดำปึ๊ด มันสิบ่มีเงียงมีเงืองมีหากน้อยหากนั่นนี่เด้ มันเป็นเส้นเดียวยาวมันกลมๆลงไปเลยจังซี่นะ
อืม
มันมีหางน้อยมันบ่แม่นเด้อ อืม
โอ้หน้าฝนนี่จั่งสิเห็นว่าติ สีดำบ่
ดำบ่ มันก็ดำได้ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวดำซ้ำได้ ฝนหนึ่ง เพราะว่าฝนมันตกดินมันชุ่มมันบ่
อืม
อืม มันสิเห็นเห็นคักว่าต่อไป <coughs> มันสิฟูนะ
อืม
ดูง่ายรถ มันสิฟูขึ้นมาเลยอยู่ถึงเนื้อดินจ้ะ มันบ่นั่นนะมัน แล้ว มันโล่งเลยดิ
โอ้เพิ่นสิหมุนลงดินเองของเพิ่นเลยแม่นบ่
ยามหน้าฝนมันดีขึ้นมา โอ้ มึงอยู่ก็ อยู่เด้มึงบ่อยู่ก็บ่อยู่เด้
อืม
มาหาโอ้
โอ้แสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้
ถ้าบ่พาหาจ้างหาบ่ได้ จะบ่บอกหมอง ว่าอยู่หมองอันนี้จ้างก็บ่เห็น อืม ดอนบางใหญ่ปานนี้ล่ะหารถ แดงดำก็ดีกันหมดล่ะ มันอยู่ที่นั่น โอ้ตาบ่ดี มันบ่แม่นตามากนี่ล่ะ บ่คิดว่าสิอยู่นำปานนี้เด้เดี๋ยวนี้
อืม
มากวดทำความสะอาดแล้วก็สิกลับซั่นเด้ จังได๋จังเสียงก็ยังสิออกมาว่าอยู่ ผู้ใหญ่เยี่ยมเนาะ
นี่นี่สีดำหรือเปล่าเนี่ย โอ้
เจ้าจะได้สีดำ
อืม
ไม่ใช่อะไรคุณ
หือ
เจ้าจะได้สีดำแห้งมันบ่
อืม
เดี๋ยวโอ้ขอกับบ่เห็นตาไฟไล่นะ ได้ละ โอ้ยทำงาน อืม โอ้ยทำงานอย่างเงี้ย
โอ้ให้เห็นสีดำแหน่เด้อปู่ให้เห็นสีดำคักๆแหน่
ดำครับดำเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยเอาเอาเอา เอาดำทำได
โอ้ยก็ดำคักโลดล่ะเนาะ
หืม
ดำเลยดำเลย
ดำเลยบ่
อืม
อืมอืมอืม เอาดำทำได รถเจ้าก็ว่างอยู่เอาเจ้าไปซื้อน้ำปานะให้ไปนี่กัน อยู่สบายกู อยากได้เอาเนี่ยเงินก็บ่มี มีอยู่อยู่ เก้าบาทที่ บาทบ่เหมือนกัน อยากได้ว่าอีกอีกซอย ที่ไปละเงิน เนี่ยที่ใกล้ๆนี่ร้านยังเกาะร้านได้ออมเนี่ยเอา
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
โอ้เจ้าเก็บให้ตายกับบ่พอถ้าบ่อันนั้น
ฮะ
ถ้าบ่ขอเพิ่น ใส่สีดำเจ้า ใส่ก็ว่าได้สีดำ ใส่
เดี๋ยวยังไงนี่แก
ใส่ ดำบางสีบ่ ดำบางสีบ่
เออนี่ล่ะ
ดำบางสีบ่
เออ
เออ เอา
แล้วค่อยไปซื้อ
เออแล้วก็ไปซื้อจังได้ ซื้อแล้วเด้อบัด เดี๋ยวค่อยเอาสันสีดำ
เดี๋ยวข้อยสิไปซื้อให้ดอกยังว่าให้ปู่เพิ่นสิให้อยู่เดะนี่เพิ่น
อืม
ให้ให้ให้คันข้อยมาเพิ่นบ่แพงนำข้อยจักเที่ยดอก
เอาคือว่าบ่เคยเข้ามา เจ้าตัวเอ้ยรู้อยู่ว่าคนตัว อยู่ตั้งแต่เรียนเข้ามาพุ่น
เอาเว้าเรื่องกอไผ่ให้ฟังแหน่บัดทีนี้
บ่ เจ้าก็รู้อยู่ หมดมีอยู่ ก่อเดียวเดียวก่อเดียวนี่
เอาเว้าให้ฟังแหน่
แต่กี้ยังมีน้ำพวกซาไก่นะมันหลาย
เออ
ซาไก่นอกไปยัง มันใส่อหย่างละซาไก่
นั่นข้อยว่าปู่เพิ่นสิให้ข้อยสีดำนี่เห็นบ่
ได้แล้วปะ
ได้เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแหม
ได้ เอาเอา
เอา
อย่าตัวเพิ่น
เอาขึ้นมาเรื่อยๆอีหลีแหม
นั่นล่ะอย่าตัวเพิ่น
เอา
อย่าตัวเพิ่นอย่าตัวเพิ่น มันได้ไปก็บ่มีประโยชน์ดิ เอามาปลูกไว้ให้เพิ่นไป พวกซาไก่มันใส่หยังเป็นอาวุธซะนะ
ไม้ไผ่นี่แหละ
มันเฮ็ดหยัง
เฮ็ดดาบ
ฮะ
เฮ็ดดาบ
เฮ็ดดาบ
เออ
เฮ็ดดาบเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดดาบฟันกันแค่ยังไงเป้งปังเป้งปัง
อา
อืมก็คือเขาอันนั้นตัว บ่ว่าจะซาไก่ เขาบ้านเฮาก็ใส่คือกันที่ปืนเขามีปืน
บ่มีปืนก็เลยเอาไปเฮ็ดอันนี้ อั่น เป่ายิง อั่น นกยิงหนูไปแล้วว่าติ
การนั่นล่ะ หูเขาเอิ้น โอ้มันออกรายการยิ่งมันขนาดเลยว่างั้นผมว่า
อืม
เขาออกมาเงาแขนไว้ว่าให้มันยิงเดี๋ยวมันตัดขวนเลย บ่ยิงใส่หน่วยเด้ยิงขวนเลยนะ
อืม
โอ้แม่นคักว่ะ
โอ้ ท่านผู้ชม
เขามาเอาก็บ่เห็นหรอก ถ้าปูบ่ให้
โอ้
ฮ้อนตัว
ข้อยเห็นต้นมันแล้วบัดทีนี้
ไป
นี่นี่
ต้นหยัง
ต้นอันนี้ล่ะ
ว้าวต้นมันมันพันไปเรื่อยๆจะโอ้ยเว้าคือหลาย
นี่ล่ะมัน มันขึ้นมาจากนี่เลยนี่
มันแท่งเอาไปเรื่อยๆมันจะมีต้นมีหยังตายพี่ดอกนี่ท่านเขาของปลอม
นี่
ไป
นี่นี่มัน นี่นี่ต้นมันนี่นี่เห็นบ่มันออกจากต้นนี่นี่ เห็นบ่สีดำอยู่ปลายหั่น
มันหูมันก็แท่งเข้าไปเรื่อยๆแท่งซี่เข้าไป มันบ่มีต้นมีตอ
เอา
โว้ยเจ้าก็ได้หาเว้าเขาสิหัวเราะเด้ มันเป็นหากอันเครือใหม่ตัวนี่เป็นเครือของเครือจานนี่นะ
อืม
มันก็เสียบกระแทงเข้าไป เจ้าว่า
อืม นี่ โอ้ ปู่ให้สีดำ
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีดำคักๆก่อนปู่เอ้ย
วาย
นี่
นู่นเลี้ยวลงไปแดงยิ่งคือแม่นเบิด
พู้นน่ะสีดำ
ใส่ เรื่องขั้นอยู่นี่มันเอาเก็บค่อยเก็บแกะเอา
โอ้ เนาะปู่จะ
อืม
ฝันลูกหลานสิซื้อมาให้เด้อปู่เด้อ
อืม
ลูกหลานสิซื้อมาให้ พอได้ฉันเนาะ
อืมก็บ่หลายดอก
มีเงิน อืม สิมาให้อยู่จัก จักอยู่
นี่จะว่ากาก หายเอ้เจ้าคุบมันน่ะสีดำมือมือข้างใต้ เนี่ยเทียบหยังบัดนี้เอาเอา
โอ
อยู่เทิงใบ้ไม้ บ่เห็นสันว่า นั่นล่ะ
เอามันออกจากอันนี้แหม
เออมันพันห่วย เออมันเกี่ยวอยู่หั่นล่ะ
โอ้
เจ้าก็ได้
เอา
อย่ากลัวเพิ่นก็พ่อ
โอ้เสือมาให้จัก
แต่ว่าน้ำปานะน่ะเพิ่น
น้ำปานะให้จังให้เด้อปู่เด้อ
เพิ่นมัก
โอ้เนาะเนาะเนาะ เอา เออเห็นแต่สีดำระบาดที่นี่
ดีแล้วเด้เจ้ามาเห็นข่อย
อ๋อ โอ้เนาะ
แต่บ่เห็นข่อยเจ้าก็สิบ่ได้เลยอีหลี
อืม
เอาอีหลี เขามาซื่อๆบ่รู้แม่นบ่
บ่บ่ฮู้เด้อ
พุ่นน่ะแดงจึ้งๆอยู่เจ้าดึงขึ้นมาน่ะเก็บบ่หมดสด
โอ้เนาะเนาะเนาะ
อืม
เออคันเข้ามารอบหน้านี่บ่มีเด้นั่นบ่
เอาแล้วแต่แล้วเจ้าบ่รู้แล้ว
โอ้
<laughs> เก็บเอายามเพิ่นให้น่ะเก็บเอา แม่นหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นยามเพิ่นให้ฟ้าวเอา
อ๋อโอ้
อืม
มื้อนี้มาเอาทรัพย์สมบัติ
อืม
โอ้ปู่เอ้ย
อืมเก็บเอาเก็บเอา ยามเพิ่นให้ แม่นหมดทุกคน แดงจึ้งจึ้งสีดำกะ อยู่ปลายมือเจ้าคมอยู่หั่นแม่นหมดตน
โอ้
อืม
อื
โอ้
ม
เสียดาย
โอ้คันบ่มาพ้อเจ้านี่
หืม
บ่มาพ้อเจ้านี่บ่ได้เด้เนาะ
เอาได้คือเขาหั่นแหล้ว ขอเพิ่น เพิ่นสิให้บ่ล่ะ
ขอจั่งใดบ่ได้คิดว่าตั้งใจสิมาเอาเดะนี่
อืม
แต่คันบ่ได้มาพ้อเจ้านี่ก็สิได้
อืม
เล่นนำปู่อยู่หั้นก็สิเมีย
อืม
บ้านเลยเดะซั้นแหล้วนี่
อืม เอื้อนคือบ่เอิ้นเพิ่นออกมาล่ะหึ เอื้อนออกมาคุยบ่
เอื้อนตั่ว
ฮะ
เอื้อนแหน่ เพิ่นสิคุยนำเราบ่ล่ะ
คุยไปกับบักไล่บอดนี่แล้ว เพิ่นเตรียม เอาเด้
เออ
ผู้ใดก็ว่ามันเป็นบ้ามันเป็นบ้าเอาบ้าก็สร้างกูเห็นบ่คนสิตาย ดู
อืม
คนสามมื้อเด้อ ถ้าคนสิตายก็แม่นเด้อ
โอ้
รู้ก่อนหมู่ไปบอกเขา เอาหมู่บ้าน
อืม
ผูกคอตายซ้ำบ่แม่นบ่
โอ้เนาะ
ตัวครับ ผูกแค่นั้นตัวเดียว ถ้าบ่อยากเกิดก็คือบ่บอกเขา
อืม
ซุมนี้บ่บ่ได้เกิดเป็นหยังอีกเดียวบ่บอก ไปก็สิเป็นย้อนแล้วไปไสก็บ่ได้
โอ้เป็นหยังคือจั่งอั่นมีแต่อยู่ในดอนต่ำแค่นี้
อืม เอา ก็ยังบอกให้ฟังอยู่เด้
อ๋อ